เชิญยิ้ม เชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนึกว่าใคร น้องโบยูทูบเบอร์ช่างแต่งหน้าใช่ไหมเนี่ย
แสดงว่าพี่เนี่ยเคยดูหนูใช่ไหมคะ
โอ้โหพอทำคลิปทีไรเนี่ยแต่งหน้าตามทุกคลิปเลยแหละ
อุ้ยเออพี่คะหนูสอนแต่งหน้าศพค่ะ
อะ จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ถึงว่าที่สวยแปลกๆ
ไม่ต้องมาพูดเลยนี่ไปเอาเครื่องดื่มคอมมานโดมาให้หนูเลยเพราะหนูเนี่ยจะร่วมสนับสนุนทุกคนที่ทำความดีเพื่อสังคมกับเครื่องดื่มคอมมานโด
ได้เลยจัดให้ แน่นอนสุดยอดจริงๆเลยเธอไม่ต้องห่วงเครื่องดื่มคอมมานโดนะมีไลซีนและทอรีนด้วยวิตามินบีเพียบเลย
จ้ะ อุ้ยดีต่อใจอ่ะจัดมาอย่างไวเลยพี่
ได้เลยมีวิตามิน บี หก และ บี สิบสอง ด้วยนะ ดื่มแล้วชื่นใจ
เฮ้ยดีอ่ะ
และเดี๋ยวนี้นะจะบอกให้รู้คอมมานโดน่ะขายที่เซเว่นและมินิบิ๊กซีด้วยล่ะ
เออ
สวัสดีครับขอคอมมานโดขวดหนึ่งครับ
โอ้ยว้าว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 หล่อจังเลยมีแฟนหรือยังอะคะ
โอ้
เซ็กซี่ใช่ไหมคะ
เหยียบเท้าผมครับโอ้
ขอขอโทษค่ะ
ย กระดูกแทบหัก
เขินอะสรุปมีแฟนยังคะ
ยังไม่มีครับผมโสดและกำลังหาแฟนอยู่ครับ
โอ้ยเหรอคะ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
โอ้ย ไม่ต้องถกขาแล้วครับ
ไม่ต้องแล้วเหรอคะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอคะ
ตอนนี้ผมก็กำลังปลูกบ้านอยู่ราคาก็ประมาณสักสิบสองล้านนะครับ
โอ้ยสิบสองล้าน
ครับผม
ทั้งเก่งทั้งรวยแล้วก็ทั้งหล่อเออ พอจะมีเวลาไปออกเดทกันไหมอะคะ
ได้สิครับ
ได้เหรอคะ
ครับผมเอ้ยสักครู่นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ออกเดท
ฮัลโหล สวัสดีครับ อ๋อได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับครับครับ เดี๋ยวผมขอตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ
จะไปไหนอะคะ
เจ้านายสิเรียกไปโบกปูน <laughs> เออจะไปสอยกันบัว
ไม่ไม่ปกปกปูนอะปกปูนคือทำอะไรอะ